โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง และ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะ มาพบมาพ่อสาวลาวอยู่ซ่องสาวแพงพี่น้อง บ่แม่นซ่องสาวลาวเองในซ่องสาวแพง
<laughs>
กำลังมาแจกกาแฟนมพี่น้อง
โดย
กาแฟนมแน่นอนพี่
แม่นกาแฟนมแล้วก็มีชาเขียวบ่
โดยอ่าถาม
หรือมีแต่กาแฟบ่
ถามแล้วเนี่ยแล้วหมักอยู่บอกกาแฟนมหั่นนะ
จอกแค่ละจอกมาเห็นได้นะ
นมสดหรือนมมัน
นมนมสดเขาบ่แจก
<laughs>
มันมันบ่เข้มข้น
ฮู้ได้ยังไงว่ามันบ่เข้มข้น
สาวแพง เปิดคลิปใหม่แล้วได้
สบายดี เอฟ ซี สาวแพง มื้อนี้แจก
สบายดีพี่น้อง
แจกน้ำอยู่วัดพี่น้อง
สบายดี
สุขสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ที่เขามาเบิ่งมาชมส่องสาวแพง ตอนนี้กำลัง
โอ้ยข่อยก็สิไปอันมันจังเขาความงาม
อยากเขา
ข่อยบ่ยังหันหลังใส่
เอออย่างนั้นแหละมันจะงาม
โอ้ยข่อย อยากเอางาคามออกเด้คันจาก
โอ้ย
มึงดูป้าเมาข่อยก็
มันหล่นแล้ว
หักงาคามออกกันเด้อยันบ่เห็นใบหน้าข่อย
เห็นไหม เจ้าก็เข้าไปใกล้ๆจานเนี่ยที่ขึงกลางผู้
เอ้าแม่นบ่
เออ
จะ
โอ้ย
อยากอยากเข้ากล้องก็ไปหู
มันล้นกล้องเด้มันล้นกล้องน่ะ นี่งามละบ้านี่
มองเห็นว่าหน้าใหญ่กันเนาะ
<laughs>
ยะได้แล้วผู้ขาดแต่งหน้ามาเต็มที่มื้อนี้
โอ้ย
โอ้ เจ้าอย่าเด้อเจ้าอย่าเด้อ
แต่งหน้าเต็มที่ในไสบ่ทำท่ายังสับ
บ่แม่นเว้ากับข่อยบ่จาน
สติกกับบ่ท่า
ฮะ
บ่แม่นเว้ากับข่อยติ
แหละคนมาเสริมใส่สุดคือซื่อๆตัวนี้
ข้อยดีใจ
ไปเสิร์ฟตีสะ
ข้อยดีใจที่
มาเข่าไป
มา
ได้
ตี้
เปิดมาจากจักอันเลย
แจกมา มีโอกาสได้แจกน้ำ
แป๊บ
ซุ่มปลาเมาของพี่น้องเอ้ยเป็นไปอันมาการเห็ดทำกัน
สตาร์ทแล้ว
ฉันถือจะพ่อเห็นช่อง
เดี๋ยวเอื้อยสิอันหยุดตัวนี้ไว้ก่อน
จ้า
ไปพี่น้อง หลังจากที่จัดแจงเนาะตักน้ำแข็งอีหยังแล้วก็เสิร์ฟเนาะพี่พี่น้องเนาะ ป้าลี่เสิร์ฟ มื้อนี้ป้าเมาหับเมาสองซ่องเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิไปอัน ถามเอาขาจ้างได้เนาะ เป๊ปซี่คนละขวดโลดซ่องเบาแพงซ่องสาวแพงนี่ ทั่วละบ่ มื้อนี้กินแหนทั่วถึงกันเนาะ เอาขึ้นรถปาลี
เป็นตัวของตัวเองทำไมต้องเป็นเหมือนใครเย่
เสิร์ฟถึงที่พี่น้อง
บิ๊กเอาไหมลูก
จับที่สองพี่น้อง
กินแล้วแล้ว
กินแล้วแล้ว โดบไล่บ่ได้พี่น้อง
เอานี่ได้กินแล้วบ่ตั้งแต่เท่านี้นะ
พี่แอะ บริการถึงที่ทั้งสร้าง
ตักแม่ได้ป่ะ
ไปไปทางนี้ปารีบัน
มันจะกระเพ
แมน
ไอ้ปาน
เพราะว่าคนออกให้งานต้องกระเพแม่น้องลิงว่ะ แม่น้องลิงลิงจัดหาย เอามาเลย
ว้ายอันเดียวเนี่ยก็ยัง
เอาเอาละบ่
เอากูบ่าวใหญ่
พอใหญ่เอาละบ่ ขั้นขั้นทั่วอยู่วัดแลนแม่นขึ้นเทิงเฮือนเด้อ อันทั่วอยู่วัดแม่นเฮาขึ้นไปแจกอยู่อยู่อยู่เฮือน
เหลือเนาะพี่น้องเนาะเหลืออีกเนาะ
เหลืออยู่เหลือกินว่าซั่น
เหลืออยู่เหลือกิน เอาบ่เอาสองบ่เอา
แม่น้องลิงว่ะ
คันว่าเจ้าสิได้งานก็ย้อนต้นนี่แหละ
อ้าย อ้ายแม่น้องลิงลิงว่าบ่ต้องเอาหลายอย่างเอากระเพเขาเจ้าเฮ็ดงานจังดีดว่าซั่น
คอยนำบ่เคยกินกาแฟจักเทื่อ
อ้ายเพิ่นว่าโอวัลตินกับไข่แน่เพิ่นน่ะ กินรถออกแห้งงานจึงดีตึงตึงบ่เมื่อย
คนคอยกินกาแฟพี่น้องครั้งแรกจักคอยสิดีดขนาดใดแหละนี่
<laughs>
ญาติบ่ได้นอนแมลงพี่น้อง
ครั้งแรกในชีวิตบ่
กินลองเบิ่งว่ามันสิดีดขนาดใดแต่กี้กินบ่ได้
ว้า
มันบีบหัวใจ ตอนนี้มันสิบีบหัวใจอีกอยู่บ่นึกแนวใดถ้ามันบีบสินำอีกคือหนานี่
ปาลี่ไปใช่แหละ
จากนี้
ปาลี่ลงแล้วบ่
ยามใดก็ซาเขียวซาเขียวบัดนี้กาแฟลองเบิ่ง
กาแฟ
ไปเห็นงานก่อนมันดีดแล้วบัดนี้
ถั่วกันละบ่ ชาวชาวบ้านเขาก็ออกให้งาน ถั่วกันแล้วถั่วกันแล้ว บ่ หากะเห็นมือนี่เหลือกินว่าสั่น หับแน่ปลาลี่หับแน่เพิ่นสิโดดนะ บาดนี้เหลือเฮาก็ไป เอาเอาไปแจกคุ้มมันแม่นวลแม่โทแม่ท่า
แม่น
ถูกต้อง
มันมันบ่แม่นเหลือนี่นะ
หาแม่
ฮะ
เฮ็ดมาหลายซื่อ
แม่น้องลิงยันบ่พ่อละเฮ็ดมาเกินอันงบได้นี่ งบนะมีแต่สี่สิบห้าจอกเพิ่นประเทศบักลายยันบ่พอกันกิน
จังไดก็ฝากเนาะผู้ใดอยากอุดหนุนแม่น้องลิงลิงก็ผ่านบ่าวแพงก็ได้เนาะผ่านป้าเมาก็ได้
แม่น อันนี้เป็นซ่องซับแพงเมื่อนี้ครับ ป้าเมาอัน ถือเบิดสองซ่องเลยมัน
ก่อนก่อนอื่นกับบ่แพงก็ขอขอบใจพ่อหมีแม่เกียวคือเก่าเนาะ
แมน แมน
สนับสนุนแม่น้องลิงอีกอย่างให้ชาวบ้านนาโมงได้กินกาแฟได้กินกินอิ่มอีกเนาะเกือบเบิดหมู่บ้านได้พอกับแม่เอ้ยนี่มาเฮ็ดวัด
ได้กินอิ่มเนาะ แมนแมน
ได้กินเบิดสุคนเนาะได้บุญนำกันเนาะสาธุพ่อกับแม่ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเนาะ
แมน แมน
บ่แพงก็ดีใจเนาะที่ได้มาซอยเฮ็ดแบบนี้มักงานแบบนี้อยู่แล้วพี่เนาะ
หมักเนาะ
ซอยผักซอยรวง
จุดพิเศษพิเศษก็คือ พี่เนาะทีมงานทั้งผู้หญิงเฮา ตักจานเออตักจาน <laughs> ตักทรายโอ้ยตื่นเต้น
คอยรถเขาเจ้า
กาแฟดีด
เขาจนอยากหายเดียวนี่มันดีแห้งเดียว
ว้าวเนี่ยนาตี
เขาพี่อยู่แพ้กาแฟตัวนี้ เอามาเด้อมือใหม่น่ะเด้อ
<laughs>
ทางในก็ดีแห้งก็ตักมาถือ
ทีมงานทั้งแม่ยิ่งเฮาว่าดีดแห้งกินกาแฟ
แพ้ได้โพนาลีเด้อ
ตัก
ของบอกเคยกินได้เนาะมันเราดี
ได้ผลอีหลี แม่น้องลิงลิงว่าบ่ต้องเอาอย่างอื่นเอากาแฟจังเหตุงานขยันว่าสั่น
ขนาดคนป่วยยังหยกยังหยกเอาพี่น้องกาแฟดีได้โพน
<laughs>
คนก็ตกนี่ๆอยู่นั่นน่ะ
แมนขอขอบใจทั้งพ่อมีแม่เกียวเด้อที่สนับสนุนแม่น้องลิงลิงซื้อ น้ำเนาะและ แม่น้องลิงลิงกับทีมงานนี่แหละก็เลยว่าเอามาส่วนพี่น้องชาวบ้านน้ำมงเฮากินเนาะออกให้งานอยู่วัด ทำบุญสร้างศาลาห้องธรรมเนาะ ก็เป็นบุญ มหาศาลอีหลีเนาะทั้ง ได้อันซอยให้น้องแม่น้องลิงลิงมีรายได้ ซองมากก็ให้ชาวบ้านเฮาได้อยู่ได้กินอิ่มเนาะ ก็ขอให้บุญคำนำสู่ครอบครัวของพ่อมีแม่เกียวเนาะ ให้แม่มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้มั่งมีสีสุขขอให้ร่ำให้รวยเด้อพ่อกับแม่ แล้วก็ขอขอบใจทุกภาคส่วนเด้อที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะขอขอบคุณทุกภาคส่วนท่านผู้ใหญ่ใจบุญทั้งหลายที่เคยช่วยเหลือหรือว่า อุปถัมภ์คำสู้ทั้งสอง สาว แพงก็ขอให้ ขอให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุขคนขอให้มั่งมีสีสุขให้ร่ำให้รวยเบิดสุขุสุขคนเด้อพวกเขามาเบิ่งมาชม ขอให้กิจการงานรุ่งเรืองรุ่งเรือง ขอให้มีแต่ความสุขสมหวังทุกประการเนาะเพราะว่า ชาวบ้านเฮากำลังสามัคคีกันออกให้งานอยู่เนาะ
เอาเด็กหน่อยมาหลีกใต้ค่ะเนาะ
หลังจากนั้นก็สิพาไปชมหม่องทีมงานเพิ่น เสิร์ฟน้ำเพิ่นแหล้วเนาะ
ยังเว้ากันอยู่บ่ได้เข้าเด้อคันบ่ได้ได้เบิด คอยเว้ากันอันนี้น่ะ คิดว่าเศร้าดี ยังดีดอยู่ต่องๆเดียวนี่
เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็น ระเบียบเนาะยืนยืนให้กัน ยืนต่อกันไปเรื่อยๆ
โอ้ยเอามาบ่ทันก็สิดึงเอานี่แหละ
เออคือสิดีดแห้งแท้
เอาเอาเอา
วันนี้ก็เฮาก็มาเบิ่งมาชมทั้งทีมงานเสิร์ฟ ทีมงานเสิร์ฟก็มีแต่ผู้งามๆหล่อๆเด้อ
มีแต่ลีสติ
มีแต่พระเอกนางเอกโฮมกันอยู่นี่ค่ะ
พี่น้องเอ้ยปกตินะ มันบ่เหลือจะเถื่อบ้านนี้เหลือ
สาวเราเห็นเห็นเห็นยัง
เพราะว่าใส่แก้วน้อย
เห็นยังไรกันเลยมานั่งใส่เลยป้าเมา
มือแรกนี่แหละเจ้าที่นั่งนั่งอยู่
แซ่บบ่
แซ่บ
แม่น้องวิเจ้าก็ยับเขา
จิ้ม
ตอนนี้เจ้านั่งใส่ตอนแรกีเจ้าก็นั่งอยู่เบิ
ใกล้ๆหมู่นี่ต
มายืนอยู่อีกก็ได้
ดคืนแล้วยามกลางคืนก็ได้
เหลือกินปกติบ่เหลือ
ยับมาอยู่ใกล้คนโสดอีกแล้วพี่น้องเลย
เพราะว่าแม่น้องลิง
อ่าไผก็อยากใกล้ได้กัน
แค่ความโสด
คนโสดไผก็อยาก
แก้ม
โอ้ย
ใกล้เป็นเรื่องปกติ
พี่เสี่ยวอันนี้ก็ได้ว่าคือ
ข้างนี้ก็ซองข้างนี้ก็ซอง
อันนี้ก็คุณเอื้อย อันนั้น
บอกอย่าเฮ็ดเสียงเปลี่ยน
ขาว
เจ้าเบิ่งสายตาผู้นี้อยู่
มึงอย่าเบิกแทนตากูแพง เด็กดัก
สายตาผู้นี้น่ะนั่นข้าเจ้ายังเฮ็ดเสียงสองสองเสียงอีกเดี๋ยวมันสิบ่หายไปนำ
มันสิเสียวไปเสียวหลัง
เจ้าเบิ่งตามันดูเหมือนสิธรรมดาเอาแนมมาแนมมาตา
มันหาย ตาโหด
ตาบ่พอใจสองเสียง
อันเสียงเดียวโอเคแม่นบ่
ต้องแมนแมน
บอกให้เฮ็ดเสียงเดียวอ่ะสัมบ่ต้องสอง
มึงรอดกูสิเอาน้ำกอกมาให้มึงกินอีก
แต่ยังบ่เศร้าอยู่
หนายังบ่เศร้าอยู่
หัวนำกอกขึ้นมา
มึงสิได้กินน้ำกอกกับกูละ
จะได้พูดนำแต่เขา
อืม มึงมาต้องหัว
เหลือใจเด้อ
อันนี้เสียงอันนี้นะ
เหลือใจเด้อ
ว่าเห็ดสองเสียงเนาะ เห็ดอีกด้วย
บ่เพิ่นดะเพิ่นดัดเสียงหั่นเด้เพิ่นเฮ็ดให้
เป็นเสียงกระเทย
ผู้เดียวผู้เดียวสิมีสองเสียงมันเปลี่ยนบ่วะ
เจ้าหลัง เจ้าหลังมัน นะ
บ่แม่นนี่เพิ่นดัด
วันนี้เด้อ
บ่อันเจ้าหลังมาสองเสียง
เสียง
บัดเราแหบๆก็เว่าบัดเราปกติก็เว่า เจ้าหลังกับมันไอ้บุมี่ แต่อันน้องโต้น่ะแหบตลอดเนาะ
แหบตลอดมาแหบ
หนึ่งเสียงเดียว
แหบตลอด
มาสนี
แหบตลอด
แหบตลอดการแหบมีชีวิต
นั่งหลังมันก็เสียงเดียวนั่นแล้วต่างแต่มันเว้าเสียงมันคอย
ร้อย
ที่ห้อง
คันมันเว้าแห้งมันก็เป่งออกแหน่จักหน่อย
ถ้าแม่นสมมุติว่าจมน้ำหั่นนะเนาะคือสิบ่ได้ยินเนาะ
เออเหมือน
ใส่มาให้แหบห้าหนบอกโอ้ยลงป่ากัน
มื้อนี้มีแต่ผู้อันงามๆเนาะทีมงานนี่
เฮามามันมาก่อนเฮา มาคนละเถื่อไปสามคน
มีแต่ผู้งามๆว่าซะ
มีแต่ผู้งามๆ
คนงามแต่เก่า
คนงามยุคยุคยุคตะกี้เนาะพี่น้อง
ป้าสติ๊กสาวลาว
มันจังซี่มันจังซี่ได้พี่น้องบ่าวแพง
มาเว้ามาว่าเบิ่งดูกล้อง
บ่าวแพงกับสาวแพงนะ คนขี้ไล่นะให้ไปเป็นตากล้องบ่ต้องมาเข้ากล้องว่าซั่นก็เลยแบกอยู่สองซ่องเดียวนี่ซ่องบ่าวแพงแน่ซ่องสาวแพงแน่
สมพอแต่อยากได้น้ำเป๊ปซี่
โอ้ยสงสารป้าเมาเด้แต่
ก็เลยอยาก ก็เลยอยากกิน
เอาบ่เอาหันกล้องมา
เบิ่งให้ป้าเมา
สินบน
ใส่เหล้าเนี้ยเราก็ใส่ผ้า
ก็ก็เลยอยากกินสินบนว่าต้องต้องต้องเสียน้ำเป๊ปซี่พุ่นละพุ่นละอันเด้อ
ถ่ายเอาเหล้าแน่เราไม่ได้ขอกล้องเราอยากหายแล้ว
ได้เข่าแล้วบาสนี่
สวัสดีค่ะ เป๊ปซี่เอาขวดเดียวค่ะ
โอ้ยบาทเดียวขวดเดียวลดอีกน้ำ
เอา
เกือบ มาทีลูก
เอาขวดเดียวกับพ่อบ่แพงบ่เอาหัดสองดอก มึงดูมาให้ข่อยแบกสองสองสองเศร้า เท้าแพงกับนางแพงเพิ่น
เอ็นคอเราพึ่ง
เอ็นข้อจนสิระเบิดเบ้าอยู่จังซะ บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ
ถ้าเพิ่นบ่ได้เขากล้องเพิ่นให้ได้
เอาปิดปิดซะเศร้าแพงเงาเลยของเจ้า
พี่ทิพย์เนี่ยบ่แพง
อ่าพี่น้องมาฮอดนี่ก็สิขอปิดคลิปส่ำนี้เนาะก่อนอื่นก็ขอขอบมกขอบใจไปทางพ่อหมีแม่เกียวเด้อเนาะที่สนับสนุนแม่น้องลิงลิงเนาะ
โอ้ย
บ่าวแพงก็ดีใจหลายเนาะมื้อนี้ จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามอันช่องสาวแพงนำแหน่เด้อพี่น้องสบายดีสบายดี